สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาดูการต่อผ้าเฉลียง ซึ่งใช้สำหรับงานที่ใช้ผ้ากุ๊นยาวๆนะคะ ซึ่งดิฉันทำงานอยู่ที่ออสเตรเลีย เวลาเขาจะทำผ้าคลุมไหล่อะค่ะ เขาจะกุ้นที่ปลายของผ้ากันไหล่ ก็ต้องใช้ที่ยาวๆ ดิฉันจะชำนาญอยู่เวลาทำผ้าเฉลียงนี้จะใช้เกณฑ์แบบเฉลียงนะคะ แล้วก็ตัดเป็นเฉียงเฉียงแล้วมาประกอบกันนะคะ จะออกมาเป็นประมาณแบบนี้ แต่ที่นี่เขาจัดสอนให้ทำแบบตัดให้ตรงนะคะ ตัดผ้าให้ตรง แล้วก็มาเอาเหลี่ยมมาเข้ากัน ด้านนอกกับด้านนอกมาชนกันแล้ววางให้เป็นสี่เหลี่ยมอะค่ะ แบบนี้ค่ะ สมมติอันนี้ผ้า แล้วก็อันนี้ก็ตัดตรงๆ แล้วก็มาวางทับด้วยกัน เดี๋ยวไปดูเวลาเย็บนะคะ จะเย็บจากมุมของผ้านะคะ ไปหามุมอีกด้านหนึ่ง เดี๋ยวจะเย็บสัก 2-3 อัน ด้านนอกนะคะ แล้วก็ใช้อีกด้านหนึ่ง ก็เป็นด้านนอกเหมือนกันค่ะ ประกบเข้าหากัน แล้วก็เย็บจากมุมให้ไปหามุม ผ้าที่เย็บได้มาก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ แล้วให้เราตัดในส่วนนี้ค่ะทิ้งไป ให้เหลือผ้าอยู่นิดหนึ่งค่ะ เนี่ยค่ะ ก็ตัดให้เหลือผ้านิดเดียว ก็เป็นวิธีหนึ่งนะคะ เป็นทางเลือก เวลาเราต้องใช้ทำอะไรสักอย่างที่ใช้ผ้ากุ้นยาวๆ อาจจะไปกุ้นผ้าห่ม ผ้าอะไรเนี่ยค่ะ ที่ใช้เยอะๆค่ะ แล้วก็เย็บยาวไปเรื่อยๆ แล้วเราก็ไปรีดนะคะ รีดให้ตะเข็บไปในทางเดียวกัน ลองดูนะคะ เป็นทางเลือก คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ ชอบใจกดไลค์กดแชร์นะคะ สวัสดีค่ะ